พี่น้องมื้อนี้สะออนแดดออก แดดจ้า แดดแฮง แดดออก หลังจากที่พายุเข้า โอ้ สิบกว่ามื้อพี่น้องเอ๋ย ครึ้มฟ้าครึ้มฝนอยู่สิบกว่ามื้อ มื้อนี้แดดจ้า แดดออกดีใจ โอ้ย สดชื่นสดใสแน่เนาะ นี่แดดออกแล้วต้นไม้ก็สดชื่น สดใส โดยเฉพาะบัว บัวสายหรือบัวหยังก็ตามเพิ่นมักแดดเด้อพี่น้อง ไม่ว่าจะบัวสายพันธุ์ไหนก็ตามเพิ่นมักแสงแดดจ้าๆเด้พู้นน่ะ ดอกตูมอีกบักดกเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ดอกตูมเจ็ดดอกบานสองดอกมื้อนี้ สวนหย่อมปู่สุวรรณนาคราชนะครับ สดชื่นสดใสครับ อากาศดี นี่สวนหย่อมปู่สุวรรณนาคราช สวนหย่อมน้อยๆ พอได้แยงพอได้เบิ่งพี่น้องเอ๋ย ดอกทองอุไรก็บานแล้ว ดอกไม้นานาชนิด บานสวยสดงดงาม